ที่ที่เรากำลังมายืนอยู่นะครับก็คือ United States of America Medal of Honor Memorial นะครับรำลึกถึงคนที่ได้รับเหรียญ Medal of Honor เราก็ได้สร้างอนุสาวรีย์สถานที่นี้ให้พวกเขานะครับ เราก็เห็นได้รายชื่อสลักอยู่ไปในนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นทางเข้า ยังไงเดี๋ยวจ่าพามาดูบรรยากาศนะครับว่ามียังไงบ้าง ไมเคิล มูนโซ เราคงคุ้นเคยชื่อนี้นะครับ ไมเคิล เมอร์ฟี่ อีกชื่อหนึ่งที่จะคุ้นเคยสองชื่อนี้ดีครับ Rest in peace ทหารผู้กล้านะครับ ในสุสานนี้ พูดเรื่องขนลุกเลย ตลอดว่าไปแล้ว คือสถานที่ที่จ่าอยู่ตรงนี้คือ Riverside National Cemetery นะครับ หรือว่าเป็นสุสาน แต่ว่าสุสานนี้มันเป็น National Cemetery มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี section section หนึ่งที่เขาเอาทหารผู้กล้า มาฝังไว้ที่นี่ครับ
Church on a Sunday, doubt on a Monday, nothing in between. Strong on the weekends, but weak when it all ends, dying to be seen. And sometimes your pretty words can really hurt, 'cause you don't love me. No, don't say you do, don't say you do. Love in a sermon, but you're gone when I'm hurting. And it's harder to believe. Ooh, I'm here and I'm trying, but you're cold when I'm crying. Is it a sin to leave? And sometimes the kindest sound is silence when you don't have the answers. No, don't say you do, don't say you do. Stop telling me that I belong here. You only love what I can do for you. I know my pain is inconvenient. If you're who you say, it shouldn't matter. 'Cause sometimes the kindest sound is silence. And sometimes your pretty words can really hurt, 'cause you don't love me. No, don't say you do, don't say you do.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าพามาดูบรรยากาศแปลกๆนะครับ แปลกอีกละ แปลกตลอด คือสถานที่ที่จ่าอยู่ตรงนี้คือ Riverside National Cemetery นะว่าสุสานนี้มันเป็น National Cemetery มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี section section หนึ่งที่เขาเอาทหารผู้กล้า มาฝังไว้ที่นี่ครับผมนะ แล้วได้มี section section หนึ่งเป็นเขาก็ถ้าพูดเป็นกันง่ายๆ ก็คือว่าบ้านของ Medal of Honor Medal of Honor ก็คือเหรียญสูงสุด เหรียญกล้าหาญสูงสุดของกองทัพแต่ละกองทัพที่คนจะสามารถทหารจะสามารถรับได้นะครับ เราก็มาดูกันครับว่าอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญกล้าหาญ Medal of Honor ของกองทัพ ถ้าจ่าจะไม่ผิดตาตรงตานี่คงเป็นกองทัพบกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของกองทัพเรือนะครับ และนี่ก็จะเป็นของกองทัพอากาศ อันนี้อันนี้จ่าขออภัยนะครับ ถ้าให้ข้อมูลผิด เพราะว่ามันเหมือนคล้ายกันหมด แต่ว่าไอ้ตัวตรงโลโก้ข้างล่างก็อาจจะแตกต่างกันหน่อยนะครับ แต่ว่าเราจะดูเห็นกันง่ายๆก็คือจะมีแบบนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีทั้งหมด สิบสาม สิบสาม ดวงนะครับ สิบสาม ดาว ทุกคนก็จะคงงงว่าทำไมเป็น สิบสาม ดาว ก็คือ สิบสาม colony ของของการเริ่มริเริ่มอ่าอ่าเป็นประเทศของอเมริกานะครับ ก็จะเป็น colony อยู่ตอนนั้น ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม colony ที่รวมเป็นประเทศอเมริกาเมื่อตอนอเมริกาเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ๆ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดอยู่ สาม อันนะครับ ใช่แล้วครับ เราได้มาอยู่สถานที่ที่เหมือนอนุสาวรีย์แล้วกันอ่ะนะ หรือว่าอ่าหรือว่าสถานที่ที่เขาปลูกหรือว่าฝังทหารผู้กล้านะครับ ในสุสานนี้ พูดเรื่องขนลุกเลย ว่าไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
ตกใจมากครับอยู่ดีๆน้ำมันก็ลงมาเลยอ่ะเหมือนน้ำลงมา แล้วก็ไม่มีน้ำมาอยู่ดี
มองไปนะครับก็จะเห็นแบบเป็นสุสานธรรมดาเลย สุสานธรรมดาแล้วก็สนามยงสนามหญ้าอะไรเยอะแยะไปหมดครับแต่วันนี้เราจะมาเริ่ม กันตรงที่ว่าทางเข้าของอนุสาวรีย์ที่ทางสุสานนี้สร้างไว้ให้ กับผู้กล้าหาญนะครับก็ในบนพื้นนี่ก็จะสลักเห็นได้เลยว่านี่คือตาของ Coast Guard นะครับจะเริ่มด้วยกันที่ตัวตัว Coast Guard แต่จะเห็นทุกกองทัพทุกเหล่าเขาก็เริ่มขึ้นไปขึ้นไปนะครับนี่เราก็ Coast Guard ต่อมาก็เป็นของกองทัพอากาศนะครับโอ้ยงั้นจ่าเดาถูกแล้วอันนี้กองทัพอากาศตรา เราก็จะเห็นได้เลยมีนกอินทรีอยู่ข้างบนนะครับ Department of เอ่อ Department of the Air Force นะครับ ก็สลักไว้อยู่บนเหมือนทางเข้าเขาเลยแล้วเราจะเห็นสองข้างด้านทางก็จะเห็นเป็นต้นไม้ ที่เราเดินเข้ามาตอนแรกนะครับเต็มไปหมดเลย คือเขาทำแบบเหมือนเป็นทางเดินด้วยอ่ะต่อมาครับ ก็ กองทัพเรือครับของจ่าเองครับสลักเป็นหินอ่อนอ่าสวยหรูเลยนะครับ โห ความขลัง ต่อมาก็ นาวิกโยธินนะครับ สลักไว้บนหินใกล้ทางเข้าของไอ้ Medal of Honor Memorial นะครับเป็นที่สถานที่รำลึก โอ้แบบบรรยากาศ คือแบบมัน แล้วก็กองทัพบกนะครับ ครับ ทุกคน นี่ก็คือสถานที่ รำลึกทหารผู้กล้านะครับ Medal of Honor ว่านะครับว่าเหรียญกล้าหาญผู้นี้เริ่มตั้งแต่ Civil War สงครามกลางเมืองของอเมริกาเรียบร้อยเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย แล้วก็นี่คือรายชื่อที่สลักบนหิน อ่าถ้าถ้าจ่าเดาไม่ผิดก็คงเป็น marble นะครับ แล้วก็คือหินอ่อนเนาะโหสุดยอดมากเลยอะจนมาถึง Civil War โหรายชื่อสงครามนี้เยอะมากเลยครับ เยอะมากๆ เยอะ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 ยังยังไม่หมดอีกนะ อันนี้คือที่ได้ช่วงในในช่วงที่สงครามกลางเมืองนะครับ Civil War นะครับ มา มาจนถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โหเยอะมากๆเลย เยอะมากๆ จนมาถึงสงครามต่อไป ก็จะเป็น Indian Campaign นะครับ อันนี้จ่าก็ขออภัยนะครับไม่ข้อมูลอาจจะไม่แน่นมากเท่าไหร่ เพราะ Indian Campaign ก็อาจจะเป็นสงครามอีกสงครามหนึ่งที่อเมริกาได้สู้นะครับ ถ้าจ่าเดาไม่ผิด อันนี้จ่าขอเดาล้วนๆเลยนะจ่าคิดว่าอินเดียนี่คือเขาคงหมายถึงแคมเปญของพวกตอนที่กำลังสู้รบกับอเมริกันอินเดียแดงอยู่นะครับ อันนี้ถ้าใครรู้ยังไงเขียนลงมาข้างล่างด้วย เดี๋ยวจ่าจะไปหาข้อมูล แล้วก็มาแปะไว้ข้างล่างทุกคนได้เห็นกัน แต่ก็นี่รายชื่อนะครับในแคมเปญหรือว่า Indian Campaign หรือว่าสงครามช่วงนั้นก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงปีก็เริ่มเข้ามาละ Interim หนึ่งแปดหกหก ถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ช่วงนั้นสงครามอยู่ที่ สี่ สี่ ปีเนาะ ก็นี่คือรายชื่อในช่วงสงครามนั้นครับอุ้ยสงครามอันนี้กับ Indian Campaign เนี่ยจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงต้องไปหาอ่านต่อ อ่ะ เกาหลี สงครามเกาหลี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นี่คือรายชื่อผู้ที่ได้รับ Medal of Honor นะครับ แล้วก็มากลับมาเหมือนเดิม Interim หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง จน หนึ่งแปดเก้าแปด โอ้โห อันนี้ก็ สงคราม Spanish American War โอ้โห นี่คือรายชื่อผู้กล้าเลยนะครับ ที่สลักไว้บนหินอ่อน แล้วต่อมาก็ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ Insurrection ก็คงคิดว่าคงอยู่ในอ่าวฟิลิปปินส์นะครับ สู้สู้รบมาสู้รบมา จนมาถึงตรงนี้ Boxer Rebellion โอ้ยสงครามนี้จ่าก็ไม่คุ้นน่ะโอ้ยนี่ข้อมูลนี่จ่าต้องไปหาอ่านแล้วเนี่ยจ่าเคยได้ยินอยู่เหมือนกันว่าสงครามบ็อกเซอร์นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับสงครามนี้สักเท่าไหร่ต้องไปหาอ่าน แล้วก็มา Interim หนึ่งแปดเก้าเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจ่าต้องหาอ่านละเพราะช่วงนี้ อยากอยากเข้าใจละอยากอยากอยากรู้อยากรู้ กลับมาต่อตรงนี้ครับ Action against Philippine Outlaw โอ้ยมีสงครามนี้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็ Mexican Campaign นะครับ นี่สงคราม Haitian Campaign ก็มีผู้เสียชีวิตอีก โอ้โห ได้เหรียญกับ Medal of Honor อ่ะ อันนี้เราก็จะคุ้นเคยละ Interim หนึ่งเก้าหนึ่งห้า หนึ่งเก้าหนึ่งหก อ่า Dominican Republic อันนี้ก็คุ้นเคยอยู่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อ่า นี่คุ้นเคยละ นี่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ Second Haitian Campaign Nicaragua อีกสงครามหนึ่ง โอเค เราก็จะคุ้นเคยละ ใกล้เข้ามาละ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ คราวนี้ก็สงครามโลกครั้งที่สอง เราจะเชื่อว่าทุกคนคงจะคุ้นเคยกับสงครามนี้มากนะครับ อ่ะ ก็ดูนะครับ รายชื่อนะครับที่ได้เหรียญกล้าหาญ Medal of Honor รายชื่อนี่สงครามโลกครั้งที่สองโหเยอะเหมือนกันครับ เยอะเท่า เยอะเกือบ Civil War เลยครับ โห นี่เพิ่งรู้นะว่า มีเราไปสู้รบในเกาหลีเหนือตั้งสองรอบไอ้เกาหลีสองรอบแล้วเนี่ยครับเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห ประวัติศาสตร์เป็นอะไรที่จ่าต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ยโหนี่รายชื่อเยอะมากเลย และสงครามเวียดนามที่ทุกคนก็คุ้นเคยกันดีนะครับ นี่ก็คือรายชื่อผู้ที่ได้รับเหรียญกล้าหาญอีกเยอะเลย เต็มไปเลย แล้วก็โซมาเลียครับ เหรียญกล้าหาญแล้วก็อิรัก แล้วก็อย่างที่เรารู้กัน นี่ก็เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ สลักชื่ออยู่ตอนนี้จากที่จากเห็นที่สลักนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้โห ครับ
Church on a Sunday, doubt on a Monday, nothing in between. Strong on the weekends, but weak when it all ends. I'm dying to be seen. And sometimes your pretty words can really hurt, 'cause you don't love me. No, don't say you do, don't say you do. Love in a sermon, but you're gone when I'm hurting. And it's harder to believe. Ooh, I'm here and I'm trying, but you're cold when I'm crying.